เสร็จเรียบร้อยค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องเจี๊ยบสะใภ้อีสานนะคะ วันนี้พาเข้าครัวเนาะ มาเฮ็ดเมนูอ่อมไก่นะคะ ผักรวมมิตรนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบนะคะ หลักๆเลยก็คือมีไก่บ้านเนาะ ไก่บ้าน ไก่บ้าน แล้วก็อันนี้ตำเครื่องเนาะ มีสี่พระเอก มีพริก หอม กระเทียม ตะไคร้นะคะ แล้วก็ใบมะกรูด แล้วก็อันนี้ผักแขยง ผักแขยง ผักกะเจี๊ยบใส่ตามที่เฮามีอะเนาะ พอดีเจี๊ยบเอามาจากอุบลเนาะ กลับมาจากบ้าน วัตถุดิบนี้มาจากอุบลทั้งนั้นเลยนะคะ ฟักทอง บักเขือ บักอึ โอ้ บักอึ ฟักทองกับบักอึ บวบ บักบวบเนาะ บักเขือ แล้วก็มะละกอ บักหุ่ง ก็บักหุ่ง ใส่ไก่ก่อนเด้อค่ะ พอเฮารวนแบบนี้ได้แล้วเนาะ รวนไก่บ้านแบบนี้ได้แล้ว เฮาก็ใส่เครื่องที่เฮาตำเนาะ สี่พระเอกลงไปเลยค่ะ คั่วนี่ก็คือคั่วให้มันหายคาว แล้วให้เครื่องมันเข้าไปในไก่เนาะ ให้มันซึมเข้าไปในไก่ พอคั่วได้แบบนี้ เฮาก็เอาน้ำล้างถ้วยที่ใส่เครื่องแกงเมื่อกี้นะคะ เทลงไปเลย เดี๋ยวเฮาต้มให้เดือดให้ไก่เปื่อย ไก่นี่เฮาต้องเบิ่งตามว่าไก่โตน้อยโตใหญ่ ไก่เหนียวบ่จ้ะ ตัวน้อยมันก็สิเหนียวเนาะ น้อยแน่เนาะ ถ้าตัวใหญ่มันก็สิเหนียวแน่ ไก่บ้าน
Okay.
กลิ่นหอมออกมาเลยค่ะ เดี๋ยวเฮาปิดฝาไว้ก่อนนะคะ อ้าว ผ่านไปแล้วค่ะ 15 นาทีค่ะ 15-20 นาที หน้าตาประมาณนี้เด้อค่ะ ใส่ผัก ใส่ผัก ใส่ผักเข้าไป ใส่บักเขือก่อน เขือสุกง่าย แล้วก็มะละกอ ฟักทอง พอผ่านไปสักประมาณ2 นาทีก็ใส่บักบวบไป แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดเนาะ น้ำปลาร้าค่ะ รสดีเนาะ แล้วก็ใส่ข้าวคั่วไปด้วยค่ะ ข้าวคั่วบ่ต้องใส่หลาย ใส่หลายมันสิอืด ใส่พอหอมๆ ให้มันออกแบบนัวๆ สินะ ถ้าผู้ใดมักหลายก็ใส่หลาย
Okay.
แล้วก็เพิ่มความหอมเนาะ สุดท้ายเลย เฮาปรุง เฮาใส่ผักขะแยงไป เสร็จเรียบร้อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้ว ปิดแก๊ส
ฝากเป็นกำลังใจให้เจี๊ยบสะใภ้อีสานด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ